กินข้าวกันครับ ใครเขียนคิ้วให้มึงไอ้ขาว ฮะ มึงเห็นหลายวันแล้ว คิ้วถาวรเลยมึง ลูกใครวาดคิ้วให้มัน <laughs> เป็นชินจังใช่ แดงอร่อยไหม ข้าวใส่อกไก่สับ อร่อยไหม ฮะ อร่อยไหมลูก มึงน่าจับค่ายทาแลจังเลย อยู่พี่มับมับ มึงไปยืนก็ตะกลางโน้นรถมาโน้ ไม่รู้หายไปไหนอีกสองตัวไม่มา เม็ดแหละมึงงั้น มันชอบกินข้าวกันค่ะ ระหว่างอาหารกับข้าวมันจะชอบกินข้าวกันมากกว่า หนูของหนูยังเลยไปกินไป แม่ใส่ถุงมาวันนี้ แจกมาตลอดทางแล้วแหละ <laughs> แต่มาโฟกัสตรงนี้ บรรยากาศมันดีด้วยไง โอ้ ถ้ามีที่ดินเองสักสี่ห้องนะแบบนี้นะ อุ้ย ดีใจตาย <laughs> อยากได้ที่แบบเนี้ย ที่แบบห่างไกลบ้านคน ไม่ยุ่งกับใคร ไม่มั่วกับใครเนี่ย โอ้ย ว่าจะให้ถูกลอตเตอรี่ก็เบอร์ไม่เคยซื้อ <laughs> ปียังไม่ซื้อสักหนหนึ่งลอตเตอรี่ ไม่รู้จะถูกกับอะไร บรรยากาศดีค่ะแถวนี้ ใช่ ไอ้ ฮะ